อ่าอ่าเอาทำวิชาพร้อมกันทำด้วยทำด้วยทำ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 ตอนนี้ เอาเบื้องต้นก่อนนะลูกนะ เราจะช่วยไอ้คนนี้นี่เราหมดปัญญาจะช่วยแล้วนะลูกนะทำทำวิชานะท่องวิชาครับหยุดในหยุดใสในใสนิ่งไปกลางดวงธรรมในท้องพระของหนูท่องหยุดในหยุดใสในใสหยุดในหยุดใสในใสดับอธิษฐานถอนไม่หันยังไม่ใสจริงอย่าเพิ่งทำวิชานะนับดวงธรรมดวงหนึ่งดวงสองดวงสามดวงสี่ดวงห้าหกถึงธรรมกายพระอรหันต์ละเอียดนะนู่นนะ นะมองปากช่องจมูกขวาท่านเป็นอัตโนมัติเราตาขวาจอมประสาทลัดเข้าไปในศูนย์กลางกายหยุดในหยุดใสในใสแต่ใจสุดจุดสายเจ็ดไวเก็บท่องหยุดในหยุดดับอธิษฐานถอนไม่หันมารมันหายแล้วตอนนี้หนูท่องตามหนูว่าพระอรหันต์ละเอียดในพระอรหันต์ละเอียดให้พระองค์เกิดมาเป็นทัพเป็นชุดเป็นชั้นเป็นตอนเป็นภาคพืชเยอะๆนั่นแหละเขาเรียกว่าเท้าเรียกว่าชุดเรียกชั้นตอนภาคพืชแล้ว เจอคนหนึ่งคนใดก็ตามแต่ที่หนูสงสารเขานึกเอาพระของหนูอาราธนาพระองค์ไปกำจัดทุกข์กำจัดโรคกำจัดภัยเขานะให้ท่านไปนั่งในท้องกายเนื้อครับหนูนะหนูทำตามนะ มานั่งในท้องกายฝันเขาลำดับไปในท้องกายทิพย์หยาบไปในท้องกายทิพย์ละเอียดกายพรหมหยาบพรหมละเอียดรูปพรหมหยาบรูปพรหมละเอียดองค์ธรรมกายพระภูโสดาดกิสุดธรรมกายพระอรหันต์ละเอียดของเขาเขามีอยู่แล้วพระนี้แต่เขายังไม่เห็นแล้วหนูดูซิกายเขาเหล่านั้นสว่างไหมไม่สว่างทำอีกอาราธนาพระหนูใหม่อาราธนาพระองค์พิจารณากายเป็นทัพเป็นชุดเป็นชั้นตอนเพื่อไปนั่งในศูนย์กลางกายเนื้อของผู้นั้นนะเรามองกายเนื้อที่ใสแล้วยังในศูนย์กลางกายฝันเขาดูที่กายฝันเขาใสยังกายที่หยาบเขาใสยังลำดับไปนะนะถึงกายที่ละเอียดกายพรหมหยาบพรหมละเอียดรูปพรหมโคตภูโสดาสกิทานาคามียาวนึงถึงองค์หาจากอะไรเขามีอยู่แล้วพระของเขามีแต่เขายังไม่เห็นพระเขายังไม่เก่งกล้าสามารถยังไม่สามารถทะลุมาถึงกายเนื้อได้หนูทำอย่างนี้หนูช่วยเขาเบื้องต้นได้แล้วคนเป็นลมนี่หายเลยลูกเอ้ย ลูกนะคนที่ขัดข้องอะไรป่วยเพราะว่าไอ้ฝนสาดฝนแรงหนึ่งหายทันทีเลยลูกแต่ถ้ากายเขาไม่ใสดวงเขาไม่ใสต้องทำวิชาแก่กล้าไปจากนี้เอาง่ายๆแค่นี้ก่อนหนูหนู หนูเอาหนูเอาแค่นี้ก่อนคราวนี้ข้าจะไปหาเจ้านายหนูอยากจะทำนั่นทำนี่นะ ต้องทำต้องทำ เราต้องติดต่อผู้คนจากขายข้าวขายของขายดินขายสายคนนี้ต้องซื้อหนูนะต้องซื้อหนูนะเราก็ทำไปแบบนี้แต่เราไม่บอก พระก็ไปเดินสมาบัติเขาไปทำให้ดวงเห็นดวงจำดวงคิดดวงรู้ดวงใจดวงจิตดวงญาณเข้าใสได้คนนี้ก็ซื้อเรา เราก็เฮงไป